ทำไมแม้ตัวเลขการลงทุนของจีนในประเทศไทยจะดูสูงเป็นแสนล้าน แต่คนไทยก็ไม่สรรเสริญ เพราะอะไร การขาดเสียงสรรเสริญจากสาธารณชนชาวไทยมันสามารถแยกวิเคราะห์ได้เป็นประเด็นสำคัญ ดังนี้นะครับ ข้อที่หนึ่ง ประเทศจีนส่วนใหญ่จะมีการใช้นอมินีคนไทย ในการก่อตั้งบริษัทมีโดยมีคนไทยนั้นเป็นตัวแทนถือหุ้นให้ชาวต่างชาติ การถือเป็นการเลี่ยงกฎหมายพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวถือ ซึ่งถือว่าผิดกฎหมายยากต่อการตรวจสอบเพราะต้องพิสูจน์เจตนาและความเชื่อมโยงทางการเงิน สิ่งนี้ส่งผลให้เกิดการครอบงำกิจการโดยชาวจีน และที่สำคัญคือมันแอบแฝงและลดบทบาทของผู้ประกอบการชาวไทยในตลาด ข้อที่สอง การไม่นำคนไทยเข้ามามีส่วนร่วมในแรงงาน ในกรณีที่มีบริษัทของประเทศจีนก็ยังนำแรงงานชาวจีนเข้ามาใช้โดยตรง หรือใช้แรงงานราคาถูกจากประเทศเพื่อนบ้าน เช่น เมียนมา กัมพูชา แทนการจ้างแรงงานชาวไทย สิ่งนี้นำไปสู่ความไม่พอใจของชุมชนท้องถิ่น และมันก็ไม่ได้ก่อให้เกิดการจ้างงานหรือพัฒนาทักษะให้กับแรงงานไทย ข้อที่สามครับ มีการ supply ด้วยการนำเข้าทั้งวัสดุและอุปกรณ์เครื่องใช้ระบบทั้งหมดจากประเทศจีนแทนที่จะใช้วัตถุดิบหรือใช้บริการจากผู้ประกอบการท้องถิ่น กลับใช้เครือข่ายจากประเทศจีนทั้งหมด เช่น วัสดุก่อสร้างจากจีน เครื่องจักรจากจีน ผู้รับเหมาย่อยต่างๆ ก็นำมาจากประเทศจีน สิ่งเหล่านี้ปิดโอกาสไม่ให้ธุรกิจท้องถิ่นนั้นได้ประโยชน์จากการลงทุน แม้จะเกิดเม็ดเงินไหลเข้าประเทศในระดับมหภาค แต่ก็เจือจางเต็มทีสำหรับท้องถิ่น ข้อที่สี่ ประเทศจีนนั้นขาดการส่งต่อเทคโนโลยีหรือองค์ความรู้ในการลงทุน หลายๆโครงการมีลักษณะปิดล้อมไม่ถ่ายทอดเทคโนโลยีหรือเปิดโอกาสให้คนท้องถิ่นคนไทยได้เรียนรู้และเติบโต ต่างจากแนวทางการลงทุนที่มุ่งพัฒนาอุตสาหกรรมทั้งระบบ อย่างเช่นประเทศญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้ในอดีต สิ่งเหล่านี้ส่งผลให้การลงทุนของชาวจีนถูกมองในแง่ของการครอบงำมากกว่าร่วมมือ เพราะคนไทยส่วนใหญ่นั้นรับรู้ว่าเม็ดเงินลงทุนเหล่านี้ เจือจางเต็มทีเมื่อเข้าสู่ประเทศไทย แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่สามารถแก้ไขได้ เรามีข้อเสนอในการเปลี่ยนแปลงก็คือ คุณควรจะมีการคัดกรองนอมินีและตรวจสอบโครงสร้างการถือหุ้นต่างชาติอย่างเข้มงวด และที่สำคัญการออกกฎการใช้แรงงานและการ supply chain ในประเทศสำหรับผู้ที่ได้รับการส่งเสริมการลงทุน หรือ บี โอ ไอ ที่สำคัญคือคุณต้องสร้างเงื่อนไขให้เกิดการถ่ายทอดเทคโนโลยี และการใช้บริการจากผู้ประกอบการภายในประเทศ ส่งเสริมความโปร่งใสการมีส่วนร่วมของชุมชน ท้องถิ่น นั่นน่าจะเป็นทางออกที่เหมาะสม ถ้าไม่เช่นนั้นแล้ว โอกาสขัดแย้ง ก็จะรอวันปะทุ และมันก็ไม่ส่งผลดีให้กับประเทศใดเลย